กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดย แป้งเย็น Protect for Men Japanese White Charcoal
พี่คมสันคะ
ครับ
น้องเห็นพี่ร่างรูปร่างสูงใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะคะถามหน่อย
อืม อืม
พี่เนี่ยยกน้ำหนักเนี่ยเคยยกของหนักสุดกี่กิโลกรัมคะ
เอาจริงๆนะเปียะ
อ๋อ
<laughs> ยกสาวไงหนักประมาณ
อืม
สี่สิบห้า สี่สิบหก กิโลอ่ะ ถามทำไมถามเยอะแยะมากมายอันตรายต่อครอบครัวนะคำถามเนี้ย
อ่าไม่ใช่อย่างนี้จะบอกว่าคือกระบี่มือหนึ่งคนต่อไปนี้นี่นะคะเขาได้ฉายาว่าจอมพลังค่ะคือเขาเนี่ยนะคะสามารถลากรถที่หนักกว่าสองตันเนี่ยเพียงแค่ใช้นิ้วเดียวค่ะ
อืม เฮ้ย
โอ้
ทำได้ไงเปียะรถสองตันใช้นิ้วเดียวลากเป็นไปไม่ได้ฮะ ไม่ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้ยพูดไปจะหาว่าคุยเดี๋ยวไปชมให้เห็นกับตานะคะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอ้โห ไม่มีทางอะทำได้ไง
กระบี่ท้าชิง
เรื่องนี้ได้รับการแนะนำมาจากคุณปริญญาชีพนุรักษ์รับโบนัสมูลค่า สามพัน บาทไปเลยครับ นี่คือพละกำลังที่แผ่ซ่านออกมาจากข้างใน ผสานกับความยิ่งใหญ่ของสุดยอดพลังกล้ามแขน ที่จะมาต้องมนต์สะกดทุกคู่สายตาให้จับจ้องและตื่นตะลึง เขาคนนี้พร้อมแล้วที่จะทำให้คุณอึ้งทึ่งอ้าปากค้าง ชื่อนี้ แดนชัยยอดคนแขนจอมพลัง ถึงสรีระรูปร่างจะดูดุดันใหญ่โตแบบนี้แต่ความเป็นจริงแล้ว แดนชัยอ่ะเขาเป็นคนรักธรรมชาตินะจ๊ะ กล้วยไม้ในสวนที่เห็นบานสะพรั่งกันอยู่เนี่ยพี่เขาปลูกเองดูแลเองกับมือ <laughs> น่ารักมุ้งมิ้งซะไม่มี <laughs> และนอกจากอาชีพดูแลและขายกล้วยไม้พอมีเวลาว่างพี่แดนชัยก็จะชอบออกกำลังกายเพิ่มพละกำลังให้กับตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นดัมเบล บาร์เบล หรือแม้กระทั่งถังแก๊สที่หนักกว่าร้อยกิโลกรัมแบบนี้ โอ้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 
ในตอนที่ผม ยังเด็กๆอยู่แต่ผมเป็นเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย ตอนนี้ ผมก็ดูเกี่ยวกับพวก การออกกำลังกายช่วงนั้นตอนตอนผมอายุสิบหกผมก็ดูมวยปล้ำนะครับ นักมวยปล้ำมีอยู่คนก็ชื่อ Ultimate Warrior ก็คือแรงบันดาลใจของผมทำให้ผมแข็งแรงทุกวันนี้ครับ ก็ฝึกฝึกตามตามแบบอย่างเขาครับ ที่จะมาโชว์ในวันนี้ก็มีใช้นิ้วลากรถ แล้วก็ยกมอไซค์เดินแล้วก็ยกมอไซค์หมุน
พูดไปก็ไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะหาว่าพี่เขาโม <laughs> แต่ถ้าพี่แดนชัยมั่นใจอยากจะโชว์สักขนาดนี้กระบี่มือหนึ่งก็ไม่ขัดข้องละครับ เอาล่ะครับตอนนี้มาดูรถที่พี่เขาบอกว่าจะลากโชว์ด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียวกันดีกว่า มาเริ่มต้นกันด้วยรถกระบะ น้ำหนักรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กิโลกรัม บวกกับน้ำหนักพี่คนขับให้อีก หกสิบแปด กิโลกรัมรวมทั้งสิ้นก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม เราจะให้พี่แดนชัยลากรถพร้อมคนขับด้วยระยะทางประมาณ หกสิบ เมตรหรือราวๆหนึ่งความห่างเสาไฟฟ้ามาดูกันซิว่าพี่แดนชัยจะสามารถลากได้จริงอย่างที่บอกไว้หรือเปล่า เอาละเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ลากกันเลย รถขยับแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ย พี่เขาใช้แค่นิ้วลากจริงๆด้วยโอ้ยสุดยอดอ่ะ โอ้โห ถึงแล้วล่ะครับดูดูแล้วแค่รถกระบะน้ำหนัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม ไม่ได้สะทกสะท้านกำลังของพี่แดนชัยเลยแม้แต่นิด โอ้โห สบายๆเลยครับ แถมยังมายืนกอดอกเท่ๆเหมือนเดิม <laughs> นี่ยังคงไม่หนักพอสินะพี่แดนชัย ดูท่ารถกระบะคงธรรมดาเกินไปแล้วล่ะครับ ถึงได้ลากสบายสบายแบบนี้ งั้นเปลี่ยนมาเป็นรถตู้ทีมงานคันใหญ่เลยดีกว่าซึ่งรถตู้คันนี้มีน้ำหนักสองตันหรือ สองพัน กิโลกรัมพร้อมกับพี่คนบังคับพวงมาลัยคนเดิมรวมเป็นน้ำหนัก สองพัน กับอีกหกสิบแปด กิโลกรัม มาดูกันสิครับว่ารถตู้หนัก สองพัน กิโลกรัมกว่าๆแบบนี้พี่แดนชัยจะยังใช้นิ้วลากได้อีกไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลย ไปแล้วครับคุณผู้ชมโอ้รถตู้เคลื่อนตัวไปแล้ว โอ้โห สุดยอด นี่มันพลังแขนคนหรือว่ายักษ์กันเนี่ยโอ้โห
เทคนิคก็คือผนึกลมปราณ แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อให้ให้แข็งที่สุด เวลาลากก็ใช้มือเอามือซ้ายไขว้หลัง แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อฝา
ที่ผ่านมาพี่แดนชัยไม่สะดุด เอาเป็นว่าเรามาชมโชว์สุดท้ายของพี่แดนชัยกันเลยดีกว่าครับ นี่คือรถมอเตอร์ไซค์น้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัม คันนี้พี่แดนชัยเขาจะยกด้วยมือเพียงข้างเดียว โอ้แบบนี้จะได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเรามาชมให้เห็นกันชัดๆเลยดีกว่าครับเมื่อทุกอย่างพร้อมคนพร้อมรถพร้อมแขนพร้อมเอายกได้ครับ มือขวาโอบรถแล้วยก ส่วนมือซ้ายแค่คอยพยุงให้ balance และไม่ได้แค่ยกขึ้นอย่างเดียวนะครับพี่เขายังยกแล้วเดินอีกต่างหาก โอ้โหว้าวนี่แหละครับที่เขาเรียกว่ายอดคนแขนจอมพลัง
ที่ยากที่สุดก็มียกมอไซค์หมุนเนี่ยครับยากที่สุดเพราะว่าใช้กำลังแขนแขนข้างเดียว น้ำหนักรถเนี่ยหัวท้ายมันหนักไม่เท่ากันเราต้องยกให้ให้เสมอให้ตั้งตั้งองศาให้เสมอ
และหากคุณผู้ชมคิดว่านี่เจ๋งแล้วคุณคิดผิดครับ <laughs>
แค่นี้แรงยังเหลือเดี๋ยวผมจะยกมอไซค์คันนี้ สักห้าหกรอบให้กับผู้ชมรายการกระบี่มือหนึ่งได้ชมกันนะครับ
เอาล่ะครับโปรดจับตาชมสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ให้ดี เพราะพี่แดนชัยกำลังจะควงมอเตอร์ไซค์ด้วยมือเพียงข้างเดียว ยกรถด้วยมือเดียวไม่พอนี่ยังมาโชว์หมุนควงอีกต่างหากหูยพลังพี่นี่ช่างมากล้นซะจริงๆยอมแล้วจ้ายอม
ยกก็คือยกช้าๆอย่ายกเร็วยกช้าๆยกหนักๆครับ แล้วก็ผ่อนลมปราณเข้าออก ก็คือผมจะแนะนำว่าให้ให้ดูแลด้วยด้วยด้วยการ กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ ไม่แตะต้องเกี่ยวกับพวกเหล้าบุหรี่ สิ่งเสพติด ครับผมมันคือถ้าเราไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเหล้าบุหรี่เนี่ย ระบบร่างกายเราจะเผาผลาญตัวเราเอง
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าโชว์ที่เห็นทั้งหมดในวันนี้พี่แดนชัยเขาทำทั้งหมดภายในวันเดียว แต่ไม่แปลกหรอกครับที่พี่จะมีพลังและแข็งแรงขนาดนี้ ก็เพราะพี่เขาหมั่นออกกำลังกายและดูแลตัวเองอยู่เสมอ ส่วนใครที่มีพลังเหมือนหรือว่าเก่งกว่าพี่แดนชัยก็ท้าชิงเข้ามาได้นะจ๊ะพี่แดนชัยเขายินดีรับคำท้า แดนชัย ยอดคนแขนจอมพลัง
โอ้ยเบียร์นี่มันคนหรือยักษ์เนี่ย
โอ้เป็นไง โอ้โห
นี่มันจอมพลังชัดๆเบียร์ทำมาได้ยังไงอะ
คนกับพี่คนและคนธรรมดาเนี่ยแหละค่ะโอ้โหขอชื่นชมพี่แดนชัยเนี่ยเพราะว่าพี่แดนชัยเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพมากๆคือพี่คมสันคิดดูนะเหล้าไม่ดื่ม
เออ อืม ครับ อืม
บุหรี่นี่ไม่สูบนะคะดูสิร่างกายพี่เขาถึงฟิตได้ขนาดนี้อ่ะ
นี่ไงเปียพี่ฟังปั๊บนี่กำลังใจพี่มาเต็มเปี่ยมแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าฟิตเนสแล้วฮะ
โอ้
ช่างซ่อมรอยลักยิ้มและรอยบุบ กระบี่มือหนึ่ง